เมณฑกปัญหา วรรคที่สอง แปด ตถาคตะ อเภชปริสปัญหา สิบแปด พระราชาตรัสถามว่า พระผู้เป็นเจ้ากล่าวอยู่ว่า พระตถาคตมีบริษัทอันใครๆให้แตกไม่ได้ดังนี้ ก็แหละ พระผู้เป็นเจ้ากล่าวอยู่อีกว่า ภิกษุห้าร้อย พระเทวทัตทำลายแล้ว ประหารอันเดียว ข้อความเชิงอรรถมีว่า ประหารอันเดียว เป็นสำนวนคงภาษาเดิม โดยความก็คือ ในวงเล็บ สงฆ์แตกพร้อมกันทีเดียว ไม่ต้องพยายามหลายครั้ง ในวงเล็บ แปลจากคำบาลีว่า เอทัปปหารัง จบข้อความเชิงอรรถ ดังนี้ ถ้าพระตถาคตเป็นผู้มีบริษัท อันใครๆทำลายไม่ได้แล้วไซ ถ้าอย่างนั้น คำที่ว่า ภิกษุทั้งหลายประมาณห้าร้อย พระเทวทัตทำลายแล้ว ประหารอันเดียว ดังนี้นั้นเป็นผิด ถ้าภิกษุทั้งหลายประมาณห้าร้อย อันพระเทวทัตทำลายแล้ว ประหารอันเดียวไซ ถ้าอย่างนั้น คำที่ว่า พระตถาคต เป็นผู้มีบริษัทอันใครๆทำลายไม่ได้ดังนี้ แม้นั้นเป็นผิด ปัญหาแม้นี้สองเงื่อนลึก ใครๆตัดสินยาก เป็นขอดวิเศษกว่าขอดโดยปกติมาถึงพระผู้เป็นเจ้าแล้ว ชนหมู่นี้อันอวิชชากังกั้น ปกคลุมแล้ว ปิดแล้ว หุ้มห่อแล้วในปัญหานี้ พระผู้เป็นเจ้าจงแสดงกำลังแห่งปีชาญาณ ในปรปวาทะทั้งหลายในปัญหานี้เถิด พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร พระตถาคตเป็นผู้มีบริษัท อันใครๆทำลายไม่ได้ ก็แหละ ภิกษุทั้งหลายประมาณห้าร้อย อันพระเทวทัตทำลายแล้ว ประหารอันเดียว ก็แต่ว่าความทำลายนั้นด้วยกำลังแห่งเหตุเครื่องทำลาย ครั้นเมื่อเหตุเครื่องทำลายมีอยู่ ชื่อว่าของอันใครๆทำลายไม่ได้ไม่มี เมื่อเหตุเครื่องทำลายมีอยู่ แม้มารดาย่อมแตกจากบุตร แม้บุตรย่อมแตกจากมารดา แม้บิดาย่อมแตกจากบุตร แม้บุตรย่อมแตกจากบิดา แม้พี่น้องชายย่อมแตกจากพี่น้องหญิง แม้พี่น้องหญิงย่อมแตกจากพี่น้องชาย แม้สหายย่อมแตกจากสหาย แม้เรือทั้งหลายที่ขนานด้วยต้นไม้ต่างๆ ย่อมแตกด้วยกำลังแห่งคลื่นประหาร แม้ต้นไม้ที่มีผลถึงพร้อมแล้วด้วยรสอันบุคคลพึงกำหนดด้วยน้ำผึ้งอันเรี่ยวแรงมีกำลังแห่งลมกระทบเฉพาะแล้วย่อมแตก แม้ทองคำมีชาติย่อมแตกด้วยโลหะ เออก็คำที่ว่าพระตถาคตเป็นผู้มีบริษัทอันใครๆทำลายไม่ได้ดังนี้ ไม่ใช่ความประสงค์ของวิญญูชนทั้งหลาย ไม่ใช่ความนึกน้อมของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ไม่ใช่ฉันทะของบัณฑิตทั้งหลาย เออก็พระตถาคตอันบัณฑิตทั้งหลายย่อมกล่าวสรรเสริญว่า พระองค์มีบริษัทอันใครทำลายไม่ได้ดังนี้ด้วยเหตุใด เหตุนั้นในความกล่าวสรรเสริญนั้นมีอยู่ เหตุในความกล่าวสรรเสริญนั้นอย่างไร คือใครไม่เคยได้ยินได้ฟังมาว่า เมื่อพระตถาคตยังเป็นพระโพธิสัตว์ทรงประพฤติจริยาในภพใดภพหนึ่ง ด้วยการหยิบฉวยทรัพย์ของใครๆอันพระองค์ได้กระทำแล้วหรือ หรือด้วยการเจรจาวาจาที่ไม่น่ารัก หรือด้วยความประพฤติสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์แก่ตนและผู้อื่น หรือด้วยความเป็นผู้ไม่มีตนเสมอ บริษัทของพระองค์แตกแล้วดังนี้เลย เพราะเหตุนั้น บัณฑิตทั้งหลายจึงกล่าวสรรเสริญว่า พระตถาคตเป็นผู้มีบริษัทอันใครๆทำลายไม่ได้ เหตุนี้แม้บรมบพิตรพึงทรงทราบว่า เหตุอันหนึ่งมาแล้วโดยสูตรมีอยู่ในพระพุทธพจน์มีองค์เก้าประการว่าบริษัทของพระตถาคตแตกแล้ว เพราะเหตุชื่อนี้ อันพระองค์ยังเป็นพระโพธิสัตว์กระทำแล้ว พระราชาตรัสว่าหาไม่พระผู้เป็นเจ้า ก็เหตุนั้นไม่ได้ปรากฏในโลก แม้อันข้าพเจ้าก็ไม่ได้ยิน ดีละพระผู้เป็นเจ้านาคเสนข้อวิสัชนาของพระผู้เป็นเจ้าสมอย่างนั้นข้าพเจ้ายอมรับรองอย่างนั้น เมณฑกปัญหาวรรคที่สอง เก้า อาชานโตปาปะกรณะอปุญญปัญหาสิบเก้า พระราชาตรัสถามว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน พระผู้เป็นเจ้ากล่าวอยู่ว่า ผู้ใดไม่รู้กระทำปาณาติบาตผู้นั้นยังอกุศลมีกำลังกล้าให้เกิดดังนี้ ส่วนพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสแล้วในวินัยบัญญัติอีกว่า ความไม่มีอาบัติแก่ภิกษุผู้ไม่รู้ดังนี้ ถ้าว่าบุคคลไม่รู้แล้วกระทำปาณาติบาต ยังอกุศลมีกำลังกล้าให้เกิด ถ้าอย่างนั้นคำที่ว่าความไม่มีอาบัติแก่ภิกษุผู้ไม่รู้ดังนี้นั้นเป็นผิด ถ้าว่าความไม่มีอาบัติแก่ภิกษุผู้ไม่รู้ถ้าอย่างนั้นคำที่ว่า บุคคลไม่รู้แล้วกระทำปาณาติบาต ยังอกุศลมีกำลังกล้าให้เกิดดังนี้แม้นั้นก็ผิด ปัญหาแม้นี้สองเงื่อนอันบุคคลข้ามยากก้าวล่วงยาก มาถึงพระผู้เป็นเจ้าแล้วปัญหานั้นพระผู้เป็นเจ้าพึงขยายให้แจ้งชัดเถิด พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร พระผู้มีพระภาคแม้ได้ทรงภาษิตพระพุทธพจน์นี้ว่า บุคคลใดไม่รู้กระทำปาณาติบาตบุคคลนั้นย่อมยังอกุศลมีกำลังกล้าให้เกิด ก็แม้ในวินัยบัญญัติ พระองค์ตรัสแล้วว่า ความไม่มีอาบัติแก่ภิกษุผู้ไม่รู้ดังนี้อีก เนื้อความพิเศษในพระพุทธพจน์นั้นมีอยู่เนื้อความพิเศษเป็นไฉน เนื้อความพิเศษคืออาบัติที่เป็นสัญญาวิโมกข์พ้นด้วยสัญญาก็มี ที่เป็นโนสัญญาวิโมกข์ไม่พ้นด้วยสัญญาก็มี อาบัตินี้ใดที่เป็นสัญญาวิโมกข์พระผู้มีพระภาคทรงปรารภอาบัตินั้นตรัสแล้วว่า ความไม่มีอาบัติแก่ภิกษุผู้ไม่รู้ดังนี้ขอถวายพระพร พระราชาตรัสว่าดีละ พระผู้เป็นเจ้านาคเสนข้อวิสัชนาของพระผู้เป็นเจ้านี้สมอย่างนั้นข้าพเจ้ายอมรับรองอย่างนั้น เมณฑกปัญหาวรรคที่สอง สิบ ภิกขุคณะอเปขภาวะปัญหายี่สิบ พระราชาตรัสถามว่า พระผู้เป็นเจ้านาคเสน แม้พระพุทธพจน์นี้ พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงภาษิตแล้วว่า ความดำริอย่างนี้ว่าเราจะบริหารภิกษุสงฆ์หรือ หรือว่าภิกษุสงฆ์มีตัวเราเป็นที่พำนักดังนี้ มิได้มีแด่พระตถาคตเลยดังนี้ ก็เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงคุณตามที่เป็นจริงของพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่า เมตรยะได้ตรัสแล้วอย่างนี้ว่า พระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่าเมตยะนั้นจะบริหารภิกษุสงฆ์มิใช่พันเดียว เหมือนเราผู้ตถาคตบริหารภิกษุสงฆ์มิใช่ร้อยเดียวอยู่ในกาลนี้แม้ฉันนั้นดังนี้ ถ้าว่าพระผู้มีพระภาคได้ตรัสแล้วว่า ดูก่อนอานนท์ความดำริอย่างนี้ว่า เราจะบริหารภิกษุสงฆ์หรือหรือว่าภิกษุสงฆ์มีตัวเราเป็นที่พำนักดังนี้ ไม่ได้มีแด่พระตถาคตเลยดังนี้ ถ้าอย่างนั้นคำที่ว่า เราบริหารภิกษุสงฆ์มิใช่ร้อยเดียวดังนี้นั้นเป็นผิด ถ้าว่าพระตถาคตตรัสแล้วว่า เหมือนเราผู้ตถาคตบริหารภิกษุสงฆ์มิใช่ร้อยเดียวอยู่ในกาลนี้แม้ฉันนั้น ถ้าอย่างนั้นคำที่ว่า ดูก่อนอานนท์ความดำริว่าเราจะบริหารภิกษุสงฆ์หรือ หรือว่าภิกษุสงฆ์มีตัวเราเป็นที่พำนักดังนี้มิได้มีแด่พระตถาคตเลยดังนี้แม้นั้นก็ผิด ปัญหาแม้นี้สองเงื่อนมาถึงพระผู้เป็นเจ้าแล้วปัญหานั้นพระผู้เป็นเจ้าพึงแก้ไขให้แจ่มแจ้งเถิด พระเถระเจ้าทูลว่า ขอถวายพระพร พระผู้มีพระภาคแม้ได้ทรงภาษิตพระพุทธพจน์นี้ว่าดูก่อนอานนท์ ความดำริว่าเราจะบริหารภิกษุสงฆ์ดังนี้หรือ หรือว่าภิกษุสงฆ์มีตัวเราเป็นที่พำนักดังนี้อย่างนี้ มิได้มีแด่พระตถาคตเลยดังนี้ เมื่อพระองค์ทรงแสดงคุณตามที่เป็นจริงของพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ทรงพระนามว่าเมตยะได้ตรัสแล้วว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงพระนามว่าเมตยะนั้น จักบริหารภิกษุสงฆ์มิใช่พันเดียว เหมือนเราบริหารภิกษุสงฆ์มิใช่ร้อยเดียวอยู่ในกาลนี้แม้ฉันนั้นดังนี้ ก็ในปัญหานี้ เนื้อความหนึ่งเป็นสาวะเสสะมีส่วนเหลือ เนื้อความหนึ่งเป็นนิรวะเสสะไม่มีส่วนเหลือ พระตถาคตเจ้ามิได้ทรงดำเนินตามบริษัทส่วนบริษัทดำเนินโดยเสด็จพระตถาคตเจ้า แม้วาจาว่าเราว่าของเรานี้เป็นแต่สมมุติ พระองค์การตินี้มิใช่ปรมัตถ์ ความรักของพระตถาคตเจ้าปราศจากไปแล้ว ความเยื่อใยปราศจากไปแล้ว และความถือว่าของเราย่อมไม่มีแด่พระตถาคต ก็แต่ว่าความอาศัยยึดเหนี่ยวย่อมมี อุปมาเหมือนแผ่นดินเป็นที่อาศัยตั้งอยู่ของสัตว์ทั้งหลายที่ตั้งอยู่ในพื้น สัตว์ทั้งหลายเหล่านี้เป็นผู้ตั้งอยู่ในแผ่นดินโดยแท้ แต่ว่าความเพ่งว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ของเราดังนี้ย่อมไม่มีแก่แผ่นดินใหญ่ฉันใด พระตถาคตเจ้าเป็นที่พึ่งอาศัยของสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นพึ่งพระตถาคตโดยแท้ ก็แต่ว่าความเพ่งว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ของเราย่อมไม่มีแด่พระตถาคตเลยฉันนั้น อีกอย่างหนึ่ง เปรียบเหมือนมหาเมฆใหญ่เมื่อยังฝนให้ตกเฉพาะกาล ย่อมให้ความเจริญแก่หญ้าและต้นไม้และสัตว์ของเลี้ยงและมนุษย์ทั้งหลายย่อมตามเลี้ยงไว้ซึ่งสันตติ ก็สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นเป็นผู้อาศัยฝนเป็นอยู่ ก็แต่ว่าความเพ่งว่าสัตว์ทั้งหลายเหล่านี้ของเราดังนี้ ย่อมไม่มีแก่มหาเมฆฉันใด พระตถาคตยังกุศลธรรมให้เกิดแก่สัตว์ทั้งปวง ย่อมตามรักษาสัตว์ทั้งปวงไว้ ก็สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้น เป็นผู้อาศัยพระศาสดาเป็นอยู่ แต่ว่าความเพ่งว่าสัตว์ทั้งปวงเหล่านี้ของเราย่อมไม่มีแด่พระตถาคตฉันนั้น ซึ่งเป็นดังนั้น เพราะเหตุไร ซึ่งเป็นดังนั้น เพราะความที่ทิฏฐิไปตามซึ่งตน พระตถาคตละเสียได้แล้ว พระราชาตรัสว่าดีละ พระผู้เป็นเจ้านาคเสน ปัญหา พระผู้เป็นเจ้าคลี่คลายออกได้แล้ว ด้วยเหตุทั้งหลายต่างๆ ปัญหาลึก พระผู้เป็นเจ้ามากระทำให้ตื้นได้แล้ว ขอด พระผู้เป็นเจ้าทำลายได้แล้ว ชัด พระผู้เป็นเจ้ากระทำไม่ให้เป็นชัดแล้ว มืด กระทำให้เป็นแสงสว่างแล้ว ปรปวาทะทั้งหลาย พระผู้เป็นเจ้าหักเสียแล้ว จักษุของชินบุตรทั้งหลาย อันพระผู้เป็นเจ้าให้เกิดขึ้นได้แล้ว จบ เมณฑกะปัญหาวรรคที่สอง